อ่ะเดี๋ยวช่วงปิดท้ายวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันหน่อยนะคะ พลิกฟื้นผืนดินอันแห้งแล้งด้วยพระปรีชาสามารถค่ะคุณผู้ชม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ ทรงมีสายพระเนตรยาวไกล และพระวิสัยทัศน์กว้างไกล ในการแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาดินเสื่อมโทรมนะคะ ที่ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรและความมั่นคงทางอาหารของประเทศ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินค่ะ เยี่ยมราษฎรในพื้นที่ภาคใต้ ทรงพบว่าดินมีสภาพเป็นผุแบบเหมือนผุนะคะ ก็คือคุณภาพต่ำนั่นเอง เป็นดินเปรี้ยวจัดจนไม่สามารถปลูกพืชผลทางการเกษตรได้ จึงทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น ณ จังหวัดนราธิวาส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพื่อศึกษาปรับปรุงและหาแนวทางในการปรับปรุงพื้นที่ปลูกที่มีน้ำแช่ขังตลอดปี ให้เกิดประโยชน์ในทางการเกษตรมากที่สุดค่ะ โดยใช้วิธีการแกล้งดินนะคะ
ค่ะ
สะกดอย่างนั้นเลยแกล้งดินนะคะ โดยโครงการแกล้งดินนะคะเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวหรือดินที่เป็นกรด พระองค์ทรงทดลองค่ะ ทำให้ดินนั้นเปรี้ยวจัดก่อน ด้วยการเร่งปฏิกิริยาของเคมีของดินที่มีแร่กำมะถันหรือการประกอบของไพไรต์นะคะ โดยการทำให้ดินนั้นแห้งและเปียกสลับกัน เมื่อดินมีความเป็นกรดถึงขีดสุดแล้ว จึงระบายน้ำออกแล้วก็ปรับสภาพดินด้วยปูนขาว จนกระทั่งสามารถใช้ดินในการเพาะปลูกได้โครงการแกล้งดินทำให้ราษฎรในพื้นที่สามารถเพาะปลูกได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ถือเป็นการแก้ปัญหาที่ดินในแบบเบื้องต้นเลยก็คือแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ และขยายผลไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ พระมหากรุณาธิคุณด้านการจัดการดิน จึงสะท้อนถึงพระปรีชาสามารถ ด้านวิทยาศาสตร์ และพระวิสัยทัศน์ด้านการจัดการดินอย่างยั่งยืน ทุกแนวทางที่พระองค์ทรงริเริ่มล้วนเป็นรากฐานสำคัญค่ะ ในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน และเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยร่วมกันรักษาทรัพยากรดิน เพื่ออนาคตของแผ่นดินไทยสืบไปค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เนื่องในวันนวมินทรมหาราชมหาราชนะคะ คุณผู้ชมก็เราก็ร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ค่ะ